เนี่ยพริก อันนี้เจ้าของสิย้ายบ้านแล้วค่ะบัดนี้ก็เลยย้ายพริกไปนำบ่รู้ว่ามันสิติดบ่ค่ะเพราะว่ามันต้นแก่แล้วเนาะมันต้นแก่แล้วบ่รู้ว่ามันสิติดบ่เนี่ยใบก็เริ่มเหี่ยวแล้วตัวนี้สิติดบ่บุพี่น้องเอ้ยติดก็ค่อยว่าติดบ่ติดก็เอาถิ้มเนาะค่ะเนาะบ่ติดเราก็เอาถิ้มมันละลองเบิ่งเนาะค่ะถ้ามันติดก็โอเคบ่ติดก็เอาถิ้มไปแต่อันนี้มันคือสิได้อยู่ค่ะอันนี้มันต้นน้อยคือสิได้อยู่ดอกต้นน้อยฝนก็ห่ำเนาะค่ะลองไปเบิ่งเนาะค่ะถ้ามันติดก็ติดบ่ติดก็แล้วไปเนี่ยอันนี้มันอันนี้เฮ็ดเมื่อวานฝนตกใส่มันก็เลยซื่นพะวอแผ่แว่อยู่แต่ตอนนั้นขุดมื้อเช้านี่เหี่ยวอืมขุดมื้อเช้ามันก็เหี่ยวเนาะค่ะเนาะเหี่ยวก็ทิ้งได้ก็เอาเนาะค่ะแต่ว่าถ้าหมู่นี้คือสิได้แท้แล้วนี่สิได้แท้อยู่เพราะว่ามันบ่เหี่ยวนี่เฮ็ดได้แล้วฝนตกห่ำเนาะค่ะบ่เหี่ยวก็สิได้ไปปลูกลางค่ามันได้กินหน่วยเออลางค่ามันได้กินหน่วยเนาะค่ะอันนี้เป็นอ่าพุทราพุทราหยังเขาก็เอิ้นพุทราสามรสพุทราสามรสเนาะค่ะอันนี้เป็นพุทราสามรสเบิ่งค่ะมันสิได้กินบ่ลองเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างล่ะที่เอาไปปลูกกันถ้าได้กินก็คือได้กินถ้าบ่ได้กินก็คือแล้วไปแลงสิมาหาเก็บใส่กระสอบปุ๋ยไว้เนาะค่ะใส่กระสอบปุ๋ยไว้เอาไปปลูกบ้านเรานี่เป็นจั่งซั้นโอ้ยเนาะค่ะสุดยอดเลยเนาะค่ะพี่น้องทายว่ามันสิติดบ่คะนี่ลองทายเบิ่งดูมันสิติดบ่เจ๊สาวก็ว่ามันสิติดนี่ล่ะค่ะคิดว่ามันสิติดสิติดบ่นี่มันเป็นเพลี้ยบ่น่ะบินขาวจูนพูนอยู่เออเดี๋ยวสิเป็นเพลี้ยขาวๆเนาะค่ะเป็นเพลี้ยขาวๆเบิ่งใบมันหล่นกองเต็มมันผลัดเปลี่ยนใบใหม่อืมผลัดเปลี่ยนใบใหม่เนาะค่ะเนาะนี่ผลัดเปลี่ยนใบใหม่จะเหลือแต่ยอดมันพี่น้องแต่ยอดมันเออมันสิติดให้ข้อยบ่ข้อยสิลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ